ผมค้นพบนะว่าจริงๆแล้วปัญหาความสัมพันธ์ที่มาถึงทางตันน่ะ คอหลักของมันน่ะคือการ ที่คุณไม่ได้เข้าใจตัวเองไม่ใช่เข้าใจความสัมพันธ์นั้นนะไม่เข้าใจตัวเองก่อนเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาเจอกันอีกครั้งกับชี้ดาบพอดแคสต์พอดแคสต์ด้วยความล้มเหลวและการก้าวไปต่อ สิบสามนาทีก็ วันนี้มาอีกครั้งครับ แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเสียงผมแปลกๆเพราะว่าผมเป็นหวัดตอนนี้มีเสลดอยู่ในคอ <laughs> ก็โอเควันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องอะไรก็ผมได้การ์ดนี้มา ที่ คิดว่า เห็นปุ๊บก็อยากจะมาพูดเลยแต่ก็ คิดมาคร่าวๆว่าจะพูดประมาณไหน แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจมันจะออกมาเป็นยังไงนะ ก็ อ่า คำนี้ครับ ความสัมพันธ์ถึงทางตัน โอเค หลังจากช่วงเอ่อ วาเลนไทน์เนี่ยผมก็ได้พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์อีกเลยแต่ว่าวันนี้เนี่ยได้การ์ดนี้มาจากแฟนผมเอง ก็เขาก็ อยากให้ผมพูดเรื่องนี้ ก่อนที่เราจะพูดเรื่องนี้ได้ผมคิดว่า เราอาจจะต้องมาจำกัดความมันก่อนว่า ไอ้ความสัมพันธ์ที่มันถึงทางตันเนี่ยมันหมายความว่ายังไง จริงๆมันก็แปลไม่ได้ยากขนาดนั้นก็ก็คือการแบบ คุณไปต่อในความสัมพันธ์ไม่ได้แล้วก็ เออจะอยู่ ก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า จะไปก็ รู้สึกว่ามันผูกพันแต่ว่าเออในใจมันก็รู้อะว่ามันมันมันตันแล้วอะ มันไม่รู้อะเราแค่รอทริกเกอร์อะไรบางอย่างเพื่อที่จะ ตัดสินใจอะไรแบบนั้น อ่ะ ก็โหเรื่องนี้จริงๆแล้วยากนะ แต่ต้องบอกว่า ผมก็เคย แต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยที่ที่ผมเจอเนี่ยมันไม่ใช่การเป็นทางตันแต่ว่า ผมแค่รู้ทางไปของตัวเอง แล้ว เอออยากพูดอยากพูดแบบนี้ด้วยนะเพราะว่าเผื่อจะเผื่อจะไปลิงก์กับใครสักคนหนึ่งก็คือของผมที่เจอส่วนใหญ่มาตลอดเนี่ยจะเป็นแบบว่า ผมรู้แล้วว่าผมอยากไปไหน แล้วรู้อยู่บ่อยๆว่าความสัมพันธ์เนี้ย ไม่น่าจะเป็นทางไปต่อได้สำหรับผม ผมเลย ตัดสินใจเลือกที่จะออกมา อยู่เสมอ ซึ่ง อ่ะ พูดเหมือนง่ายใช่ไหมแต่ว่าตอนที่ทำง่ายไหม ไม่มีครั้งไหนที่การออกจากความสัมพันธ์ของผมมันง่ายเลย คิดว่าทุกคนก็เหมือนกัน เพราะว่า เมื่อเราอยู่กับใครสักคนหนึ่งอ่ะเราจะต้องรู้สึกผูกพันกับเขาถูกต้องไหมครับแล้วเราก็เราแน่นอนเราผมผมเชื่อได้ว่าผมเนี่ย ผมบอกกับทุกคนเลยว่าผม รักทุกคนในในทุกความสัมพันธ์แล้วแม้กระทั่งในวันที่ผมเลิกกับเขาแต่ละคนเนี่ย ก็ยังรักเขาอยู่แต่ว่า เพียงแต่ว่าพอมาคิดทบทวนดีๆแล้วเรารู้จักตัวเองมากพอเนี่ย เรา เลยเลือกที่จะ เลือกเส้นทางของเราดีกว่าเพราะว่าอยู่ไปเนี่ย เราก็รู้คิดว่าคิดว่ามันจะต้องถึงทางตัน สักวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะขยายนะว่าเพราะอะไร ผมก็เลย ทุกๆครั้งที่ผมรู้แล้วว่าเนี่ยไม่ใช่ผมจะ อ่ะเลิกก็คือก็จะบอกเขาว่าเออต้องไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วเออครูเอลมากเลยแต่ว่า สิ่งนั้นเกิดขึ้นบ่อยๆเพราะว่า ผมรู้ดีว่า เออมัน เป็นการถึงทางตัน เพราะว่าอะไรผมคิดว่า คนที่จะ สามารถเลือกออกมาจากความสัมพันธ์ ได้เนี่ย ส่วนใหญ่ต้องเป็นคนที่รู้อย่างชัดเจนอยู่แล้วว่าตัวเองอยากได้อะไร หรือไม่อยากได้อะไร ซึ่งเป็นน้อยคนด้วยนะที่ที่จะรู้เรื่องนี้บังเอิญว่าผมรู้ว่าผมมีเป้าหมายการเป็นสิ่งนี้คือการเป็นนักเขียนเนี่ยมาตลอด ทุกๆความสัมพันธ์ที่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ว่าจะเกิดขึ้นด้วยด้วยการเป็นเพื่อนมาก่อนเราชอบกันเราตกหลุมรักกันหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย เรา เราก็จะรู้แหละว่าเออในระยะยาวเราเราเห็นภาพเขาอะในในความฝันของเราไหม ส่วนใหญ่ก็ จะไม่ค่อยเห็น หลายคนก็มีเป้าหมายที่แตกต่างกัน คือผมอยากพูดเรื่องนี้แบบนี้ว่า คือความสัมพันธ์มาถึงทางตันเพราะว่าคนสองคนในลึกๆแล้วเนี่ย มีเป้าหมายในความสัมพันธ์ที่แตกต่างกัน อย่างเช่นว่าที่ผมเคยเจอคือ แฟนคนหนึ่ง อยากมีลูก ก็คือโตตั้งแต่ตั้งแต่สมัย มหาลัยเลยนะตั้งแต่สมัยจบมหาลัยแล้วเป้าหมายของเขาก็คือเออเขาอยากมีลูกเขาอยากสร้างครอบครัวแล้วในขณะที่เราเนี่ย เรายังไม่มีอะไรเลยอ่ะเราเราเรารู้สึกว่า ชีวิตนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำสิ่งนี้เรา เราไม่ไหวแน่ๆเราเราต้อง เจ็บปวดไปทั้งชีวิตแล้วเรารู้สึกเราจะรู้สึก devalue ตัวเอง ไปทั้งชีวิตแน่นอนเราเลย accept ตรงนั้นไม่ได้ พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยคนที่รู้ตัว ที่จะ เอ่อว่าว่าตัวเองต้องการอะไรหรือไม่ต้องการอะไร ก็จะเลือกออกมา อย่าง ไม่ยากเย็นจนเกินไปแต่ว่าแน่นอนมันมีความเสียใจเกิดขึ้นอยู่แล้วมันก็ต้องมีการบอกเลิกไม่ว่าสิ่งนั้นจะบอกเลิกด้วยสถานการณ์ที่มันมาทริกเกอร์หรืออะไรก็ตามแต่ว่ามันคือการตัดสินใจออกมา แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเกิดจากที่คนใดคนหนึ่งหรือทั้งสองคนทั้งสองทั้งสองคนก็ง่ายเนาะแต่ส่วนใหญ่มันจะเกิดจากคนใดคนหนึ่ง รู้ว่า ตัวเอง ต้องการหรือไม่ต้องการสิ่งนั้นใช่ไหมครับทีนี้ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในสังคมอีกรูปแบบคืออะไรก็คือ อ่ะที่ยากที่สุดก็น่าจะเป็น เราทั้งสองคนไม่รู้เลยว่า เราต้องการอะไรในชีวิตเรารู้แค่ว่าการมีกันและกันอยู่ก็ ก็ ดี คิดว่าในกรณีที่การมีและกันกันและกันอยู่เนี่ย ดีก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะแต่ว่ามันก็จะมีคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรทั้งคู่ แล้ว การมีกันและกันอยู่ก็ไม่ดีอีก แต่ก็เสือกเลิกยากมากเพราะว่า กูก็ผูกพันกับมึงอ่ะเอาบอกตรงไม่ว่ามึงจะเหี้ยแค่ไหนอ่ะกูก็รักอ่ะ มันคือ ความรักมันไม่ได้เกี่ยวกับ ว่าคุณเป็นคนดีหรือเปล่าถูกต้องไหม <laughs> เราก็น่าจะรู้กันดีแล้วใครผ่านความรักมาไม่ได้เกี่ยวกันเลยมันเกี่ยวแค่ว่า เออเพราะว่าในทุกความไม่ดีอ่ะ แน่นอนมันมีความดีมันมีโมเมนต์ที่ทำให้เรารู้สึก เออจดจำบุคคลคนนั้นอยู่เสมออยู่แล้ว เรา การการ การที่จะออกมาจากชีวิตจากของใครสักคนหนึ่งมันเลยยาก ทีนี้เนี่ย อ่ะถ้าเกิดว่ามันอยู่ในในกรณีนั้นจะเป็นยังไงถูกต้องไหม ในกรณีที่คุณสองคนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณต้องการอะไร อ่า คุณไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วคุณก็รู้ว่าความสัมพันธ์ไม่ได้ดีขนาดนั้น ผมว่าวิธีเดียว อ่ะคุณก็จะใช้วิธีการไปปรึกษาเพื่อนใช่ไหมแล้วเพื่อนก็จะพูดประมาณ เลิกเถอะมึงเลิกเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆ สุดท้ายแล้วเรื่องความสัมพันธ์ มันมีแค่เรากับคู่เราเท่านั้นที่ ที่ จะตอบได้ถูกต้องไหม ซึ่งทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างแรกเนี่ยกลับไม่ใช่การคุยกันสองคนด้วยนะ ผมคิดว่าการที่เมื่อความสัมพันธ์คุณมาถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยจุดที่ แบบที่ยากที่สุดก็คือคุณไม่รู้ว่าต้องการอะไร ความสัมพันธ์ก็ไม่ดีด้วยเนี่ยอันนี้คือเป็นเคสยากที่สุดคิดว่าคุณต้องกลับมา ถามตัวเองอีกครั้งก็คือ อ่ะคุณอาจจะใช้เวลากัน อ่ะเดี๋ยวคิดว่าโหเรื่องนี้มันคุยได้หลายหลายประเด็นมากเลยก็คือ ผมค้นพบนะว่าจริงๆแล้วปัญหาความสัมพันธ์ที่มาถึงทางตันอ่ะ คอหลักของมันน่ะคือการ ที่คุณไม่ได้เข้าใจตัวเองไม่ใช่เข้าใจความสัมพันธ์นะนะไม่เข้าใจตัวเองก่อนเลย แล้วก็ใช้ใช้เวลากับความสัมพันธ์เนี่ยจนไม่มีเวลาที่ได้รู้จักตัวเอง สิ่งหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของผม กับ แฟนผมเนี่ย ดำเนินมาได้เรื่อยๆเนี่ย สิ่งหนึ่งสิ่งนั้นผมเรียกว่า space เลยก็คือ ที่ว่าง หลังจากที่เรามีที่ว่างปุ๊บเนี่ยเรา เราจะได้มาคุยกับตัวเองมากขึ้นแล้วเราจะได้ตั้งคำถามกับตัวเองว่า อ้าวเราอยู่ในความสัมพันธ์นี้เราเราได้อะไรหรือเปล่า มันดีจริงๆหรือเปล่า ฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วแล้วกำลังมีปัญหา พอ step ออกมาแล้วมาทบทวนตัวเองจริงๆแล้วแทบจะทุกทุกคนจะเจอคำตอบอะไรบางอย่าง มันเลยทำให้เกิด คุณก็เลยจะเจอความสัมพันธ์ที่แบบเฮ้ย หายไปแป๊บหนึ่งแล้วกลับมาเป็นอีกคนหนึ่ง หายไปแป๊บหนึ่งกลับมาแล้วดีขึ้นอันนี้มันขึ้นอยู่กับว่า เอ่อเขาไปถามตัวเองว่าอะไร อันนี้มันเป็น process เป็นโครงสร้างที่ คิดว่าในทุก ทุกความสัมพันธ์ในทุกความเป็นมนุษย์เนี่ย มันจะต้องเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ แล้ว อ่ะพอมันมีคนหนึ่งที่ออกไปอีกคนหนึ่งก็จะ มีปัญหาแล้วเพราะรู้สึก รู้สึกกำลัง ไม่สเคียวรู้สึกไม่สเคียวเราก็จะคิดถึงแต่อีกคนหนึ่งเสมอแต่ว่า อีกคนหนึ่งกลับไม่ได้คิดว่าตัวเองต้องการหรือเปล่าเพราะว่า คือความสัมพันธ์มันค่อนข้างค่อนข้างเป็นอย่างนี้นะก็คือจะมีหนึ่งคนที่รู้ตัวเองก่อนแล้วก็ออกไปในขณะที่อีกคนหนึ่งยังรู้สึกว่าเขายังเป็น security ของเราอยู่เราอยากได้เขาอยู่ไว้ แต่ การเลิกกันที่ โอเคเนี่ย แบบเรียบร้อยที่สุดก็คือคนสองคนไปคิดถกกันแล้วแล้วว่าเอออยู่กันไปแล้วมันไม่น่าจะ ไปถึงเป้าหมายของใครเลยแล้วเราเป็นคนสองคนที่ฉุดรั้งกันไว้เพราะว่าเส้นทางของเราสองคนน่ะมันไปไม่ตรงกัน ผมคิดว่านี่คือคีย์สำคัญที่ ที่ทุกคนน่าน่าจะถามคำถามนะว่า เป้าหมายในชีวิตของ คุณเนี่ย ในในทางความสัมพันธ์อ่ะมันมองภาพเดียวกันหรือเปล่า และแน่นอน เราในวัยที่อ่ะเรียนหนังสือหรือเพิ่งจบมาอะไรเงี้ย เราไม่ได้ คบกับใครเพื่อเป้าหมายเหล่านี้หรอกเราต้องผ่านมาระดับหนึ่งเราถึงจะ เข้าใจได้ ฉะนั้นเนี่ยพอดแคสต์เนี่ย อยากจะพูดเรื่องอะไรงั้นเหรอ ผมอาจจะพูดเออมันมันโหมันหลายประเด็นมากเลยเอาจริงๆพอพูดมาเรื่อยรู้สึกว่าอ๋อเดี๋ยวพูดอีกเรื่องนึงก็ได้นะเดี๋ยวที่ว่างเนี่ยผมจะไว้พูดทีหลังทีนี้เดี๋ยวมาสรุปประเด็นอันนี้ก่อน ก็คือ การที่ความสัมพันธ์ของใครก็ตามมาถึงทางตันน่ะ ผมสรุปไปในทิศทางเดียวนะก็คือ มันคือเมื่อเป้าหมายของคุณสองคนเนี่ย ในในทางความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้มองภาพเดียวกัน คือ ความสัมพันธ์ที่ดีคือการที่คุณมองภาพเดียวกัน เนาะก็คือ อ่ะถ้าคนหนึ่งอยากจะทำสิ่งนี้ แต่คนหนึ่งไม่อยากทำสิ่งนี้เลยแล้วรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันเป็น torture ผมคิดว่าในระยะยาวยังไงก็ไม่น่าจะไปได้คนหนึ่ง มีเป้าหมายความสัมพันธ์เพื่ออะไรสักอย่าง มันมันหลายอย่างอ่ะมันคุณอาจจะมาทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มมากขึ้น รู้สึกแก้ปมอะไรบางอย่างมากขึ้น หรือว่าเพื่ออะไรโอ้แต่ละคนมันมีเป้าหมายในความสัมพันธ์แบบที่ไม่รู้ตัวกันเยอะฉะนั้นถ้าคุณตอบสิ่งนี้ได้เนี่ยมันก็ มันก็จะ เออมันก็จะชัดเจนขึ้นแล้วคุณก็จะมีเรื่องที่จะไปคุยกันว่า สุดท้ายเนี่ย เราเรามาทำสิ่งนี้เพราะอะไร ส่วนของผมเองเนี่ย อ่ะถ้าจะเล่าเนี่ยอาจต้อง ยกก่อนว่า ถ้าคุยพูดเรื่องนี้มาสิบสามนาทีแล้วมันตรงกับหนังสือเล่มไหนใช่ไหมครับ ก็ไม่ยาก คิดว่าหลายคนอาจจะรู้ ก็คือ thirteen years after ครับ เล่มนี้มันพูดถึงเรื่องนั้นเลยก็คือผมในวัยสามสิบเนี่ย กำลังตั้งคำถามใหญ่เกี่ยวกับ การไปต่อในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าอ่ะผมคิดมาตลอดว่าผมเนี่ยอยากทำหนังสือ ไปเรื่อยๆแต่ว่ามันถึงจุดที่มันเริ่มเจอทางตันแล้ว แล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าต้องไปยังไงอะไรเงี้ย ในขณะที่แฟนผม ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาอ่ะต้องการอะไร แต่ปรากฏว่าทุกอย่างมันมาแก้หลังจากที่เราได้แก้ปัญหาแก้ปม อะไรสักอย่างที่ทำให้เรารั้นทำสิ่งนี้ มาเรื่อยๆสำหรับเล่มนี้เล่มนี้ก็คือการเอออะไรสักอย่างมันในนี้ในนี้มันตอบ พอตอบผมตอนนั้นเนี่ยผมกลับมาก็ได้ได้ตั้งคำถามใหม่เนาะว่าผมจะอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย เพราะอะไร ผมก็พบว่าการที่ผมจะไปต่อในชีวิตผมเนี่ยไม่ว่าจะทั้งการงานหรือในชีวิตหรือในแม้กระทั่งในความสัมพันธ์เนี่ย เออมันถึงเวลาที่ผมจะต้อง เปลี่ยนแปลง อะไรบางอย่าง แล้วคนที่เข้ามาในชีวิตและผมอยู่กับผมมาตอนนั้นน่ะอาจจะทำให้ผมรู้สึก ไม่โอเคเพราะว่าเขาเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างสิ้นเชิง ทำให้ผมรู้สึก ไม่โอเคด้วยแล้วผมก็ยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงใช่ไหมแต่ในวันที่ผมพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วคิดว่า สิ่งนั้นจะนำมาซึ่ง อะไรที่ ไม่เหมือนเดิม ชีวิตที่ ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วอะไรเงี้ยผมก็เลย accept แล้วก็ ก้าวไปต่อ ในความสัมพันธ์ <coughs> ไอพอดี โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ชี้ดาบพอดแคสต์ตอนนี้ก็ ขอลาไปด้วยเสียงไอ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในพอดแคสต์ตอนหน้า สวัสดีครับ